เข้ามาใหม่แล้วจ้านะคะ กับรถ พี พี วี นะคะ Mitsubishi Pajero นะคะ สองจุดสี่ จี ที Sport นะคะ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะ อุปกรณ์ครบนะคะ บุ๊คคู่มือกุญแจสำรองนะคะ เลขไมล์เพียง แปดหมื่นสามพัน โลเท่านั้นนะคะ รถรับประกันบอดี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้นะคะ ที่สำคัญใช้งานมือเดียวเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะ ออกห้างป้ายแดงนะคะ น้องมีค่าตัวอยู่เกือบล้านสามนะ วันนี้นะคะ วิสารออโต้คาร์นะคะ น้องเก๋ขายให้พี่ๆเพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ พี่ๆสามารถโทรมาหาน้องเก๋ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด เจ็ด ห้า หก แปด สาม หนึ่ง นะคะ เหมาะสำหรับคนที่จะไปท่องเที่ยวนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ ช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะ ไปขับขี่นะคะ เที่ยวต่างจังหวัดนะคะ เหมาะสมมากๆเลย ช่วงล่างดีนะคะ ประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เดี๋ยวน้องเก๋พาไปดูออปชั่นกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง และให้ดูรอบๆคัน ให้ดูสีกันว่าเป็นอย่างไรนะคะ รถทุกคันน้องเก๋รับประกันบอดี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ Mitsubishi Pajero คันนี้นะคะ เขาเรียกกันว่าโฉมหน้าหล่อนะคะ เป็นโฉม Minor Change นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ Daytime Running Light นะคะ มีกล้องข้างหน้ามาให้ด้วยนะคะ กล้องรอบคัน กล้องกะระยะนะคะ สีนะคะยังสดๆ ใหม่ๆอยู่เลย มาพร้อมล้อแม็กนะคะ ขนาด สิบแปด นะคะ แล้วก็มีไฟที่กระจกมองข้างนะคะ กุญแจก็เป็นแบบ Smart Keyless นะคะ เราดูนะคะภายใน ภายในเป็นโทนสีดำนะคะ เบาะตึงๆ เนียนๆ แบบนี้เลยนะคะ แอร์นะคะ เบาะแถวที่สองที่สามนะคะ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานสุดๆนะคะ รถปีใหม่มาก มีหน้าจอ Android มาให้ด้วยนะคะ รองรับ Apple CarPlay นะคะ Android Auto นะคะ นี่เกียร์นะคะ เบรก เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction นะคะ มี Paddle Shift นะคะ มี Cruise Control นะคะ นี่ให้ดูสีกันนะ รถรับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้แน่นอนนะคะ ด้านท้ายก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ๆจ๋าดูนะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้สี่ตำแหน่งนะคะ พร้อมกล้องมองหลังนะคะอ่าด้านข้างนะคะ ห้องผู้โดยสารให้ดูกันนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ พี่ๆเข้ามาหาเก๋ได้ที่วิสารออโต้ค่ะ สาขากาญจนาภิเษกนะคะ สามารถทดลองขับทดลองขี่ อันนี้ไฮไลท์เลยนะพี่ รุ่นนี้มันมีปลั๊กนะคะ สามารถแบบว่าคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายอย่างเงี้ยอยากจะไดผมก็ได้เลยนะคะ นี่ได้เลยได้เลยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ โทรหาเก๋ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด เจ็ด ห้า หก แปด สาม หนึ่ง นะคะ รถสวยอยู่ไม่นานแน่นอนไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ